โอเคท่านผู้ชมไป รีวิวกัน อ่าขั้นแรก damage สามสองจุดห้าระยะเจ็ดสามวิธีการโจมตีไปดูกันก่อน ฮึชึบเหมือนจะเป็นการใช้ สายฟ้าสักอย่างโจมตีนะครับขั้นต่อมา ห้าสิบจุดห้า ระยะ การโจมตีสาม ระยะสามอ่าวินาทีในการโจมตีอ๋อระยะ วินาทีการโจมตีสามระยะการโจมตีเจ็ดนะครับโอ้ <laughs> แต่ว่าหกดาวนี่ดีนะครับดีที่ไหนเหรอมันเป็นตัว วิ่งไปหมุนไปรอบๆเหมือนกับไอ้เจ้าเมทัลไนท์อะนะเมทัลไอ้ เมทัลดี ท่านี้เป็นท่า first เหมือนเดิมแล้วหันมาด้านหลังสิ ตีให้ปรับเป็น last เอาละให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันมากเอ้ย ชั่ว มันใช้คาถา เนตรอะแล้วคือละขั้นนี้ยังไม่ได้ใช้ อ่ามานั้นเลยนะครับผมซึ่งตัวชื่อของมันนี่คือ kakashi Ultimate แล้วก็ท่าไปคือ เค เค เมระยะ สิบห้า วิธีการโจมตีสาม damage หกสิบแปดจุดห้า นะครับ Very good อาสิบสิบอาสิบสิบอาสิบสิบสิบอาสิบสิบคือผมว่าตัวที่ดีที่สุดในบรรดา อันเนี้ยถ้าเกิดไม่นับไอ้เจ้าตัวตีนน้อยนะครับผมว่าไอ้ตัวนี้ดีมากครับ แนะนำจริงๆท่านี้ก็ เหมือนวิชาคามุยนะเป็นวิชาคามุย damage หนึ่งร้อยสิบแปดระยะสองยี่สิบสองนะครับ รู้สึกหมั่นไส้อยากจะใช้อะ อยากจะใช้มากเลยแต่ผมจะไม่ได้รีวิวอะไรขนาดนั้นนะแค่มาอัปเกรดเพื่ออยากจะให้มันเร็วๆเฉยๆนะ เพื่อช่วยให้ไอ้เจ้าคาคาชิโจมตีเร็วที่สุดได้ที่ทำได้ ไม่ได้จะอัปเกรดด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันน่าจะอัปเกรดเต็มอยู่ดีอะ อัปเกรดหนึ่งขั้นก็ถือว่าช่วยคนได้เยอะแล้วล่ะ เพื่อนน้อยไอ้หนุ่มน้อย แกน่าจะได้ใช้ในอีก สามพัน ปีส่วนทำไมผมถึงเอาออกมาเหรอ ไม่รู้เรื่องเราเล่นผมรู้แหละแต่ว่าขี้เกียจนะฮะ เอาล่ะเราจะมาทำให้มันจบเร็วๆเลยเลยดีกว่า ใช่แล้ว ตึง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  เอ ตอนนี้คือ มีแค่ภารกิจก็คือ ทำให้เกมมันจบให้ได้ ช่วย กันโจมตีพวกมันเลยพวกมันโจมตีพวกมันเลยนะ โจมตีพวกมัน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  โจมตีพวกมันโจมตีพวกมัน โจมตีพวกมันใส่ พวกโกคู เบื่อ แง หยุดแอดได้แล้วเข้าใจคำว่าแอดแอดตัวแอดตัว คือเหมือนว่ามันโจมตีเทียวตายใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเอาไอ้ตัวนี้ออกไปรู้เรื่องทันทีว่ามันไม่ได้ตายไอจีร้อยเนี่ยเป็นคนช่วยมัน แล้วมันคือ อันนี้โอ้โหไอ้แคนดี้ ไม่ได้อยากจะให้รีวิว skill ตัวนี้ด้วยซ้ำนะ เออผมไม่ได้จะรีวิว skill ตัวบัตรนะครับผมก็เลยจะโอ๊ยแค่เด Stop it I mouse Stop it candy Ah candy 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 Stop it candy Please stop it Ah Helping me. Not everything that bad. O M G! That is a bad, really bad. Oh my god! Stop it! Stop it! Stop are you mouse? ผมเห็น skill มันแล้ว ผมไม่ต้องดู skill มันก็รู้เรื่อง ฟัง กระทบกระเทือนจิตใจ กระทบกระเทือนจิตใจ หนึ่งพันสี่ร้อยเหรอ อัพได้ไหมยังไม่รู้เลยอะครับผมท่านผู้จิม อีฮิฮิ โอ้โห เอาละ ละละละ ละละ ละ ละ ละละ ละ เฮ้ย ไอ้นี่มันขี้โกง ไอ้บาดี้โชว์ แกใส่เหล็กมาเลย เหล็กนั่นเว้นเลย kakashi kakashi และอัลติเมท อัลติเมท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 แมท แมท แมทแมท แมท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  แมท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 แมสเตอร์มาสเตอร์มาโซ อะไรเงี้ยโซ โอ้เงาหายไป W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  เงาหายไปได้ยังไงครับเกม คุณเกมเงาหายไปยังไงอะ อัปเกรดให้มันจนกว่ามันจะตาย โอ้ยบ้า ผมไม่ได้รีวิวตัวมันด้วยซ้ำอ่ะ มันมันเห็นนะ ตาย อายน่ารำคาญซะจริง ไปเลย โอ้ my god ถ้าเกิดไม่เอา kakashi มาเนี่ย คือถ้าเกิดไม่เอาเอ่อไม่เจ้าตัว kakashi มานี่มันจบไวมากครับ จบไวจบเร็ว จบแบบง่ายดายมากเลย ที่จริงผมเอาหนวดดำได้แล้วนะครับ เออ พูดได้ยังไงกับตาล โอเคครับ วันนี้เราจะไปทำการไปเอา kakashi กันดีกว่านะครับผม แล้วก็ไปฟังเจ้าหมอนั่นนะครับ โอเค ไป เอา kakashi ก่อน ปิดไม่ได้นะครับ โอเค kakashi ฉันมาแล้ว ฉันมาเพื่อเรื่องนาย Yo what's up man guy Yo what's up man guy kakashi อยู่ไหนเนี่ย มีตัวอีกตั้งมากมายที่ผมยังไม่ได้รีวิว <laughs> Man I'm dead เอา kakashi เองหายไปไหน นี่ไง kakashi มันใช้กันตัว kakashi สามตัวใช้โอบิโตะสองตัว แต่ผมมีสามตัวผมจะรีวิวหนึ่งตัว ค่าขั้นอัพห้าหมื่นใช้นินจาจากด่านที่สองตัวที่สองนะครับ ใช้นินจาด่านที่สี่จากตัวที่สี่ตัวที่สาม kakashi โพสิคนสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย